เออทำไม หิวสิแต่ว่าหนิงไม่ค่อยหิวนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
หนิงได้กินเรื่อยๆเพื่อนข้างบ้านหนิง
ว้ายเอาดีๆสิแม่
ก็เดี๋ยวเดินไปเนี่ยไม่กี่ก้าวเอง
จริงปะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องอะไรซะแล้วใช่ไหมชิปปี้ พี่ชิปใช่ค่ะ
ได้ยินปะเนี่ย
ดูท้องฟ้าดิตอนเมืองตอนเย็นสวยป่ะสวยมากเลยที่บ้านเรา ดูท้องฟ้าที่บ้านเราสวยนะแต่ว่าถ้ามีเธอมาดูด้วยเป็นเพื่อนจะยิ่งสวยใหญ่เลย พูดถึงใครก็ไม่รู้
แปะที่อยู่เลยค่ะแม่
ฮะ หาที่อยู่เนี่ย
หรือจะเดินไปบ้านเขาดี
ไปไหมล่ะไปด้วยกันปะล่ะ เสียงโดนปืนคู่อ่ะดิ
ไปได้
อ่า เธอไหนคะเธอที่ชื่อธัญญาไงคะ อยากให้พี่ธัญญามาไลฟ์ด้วย เดี๋ยวเร็วๆนี้คุณก็จะเห็นหนิงกับธัญญาอยู่ด้วยกันจนแบบว่าคุณเบื่อไปเลย แต่ก็รักพี่ธัญญาด้วยได้ไหมเฮ้อรักได้สิรักหนิงรักธัญญาได้เลยรักหนิงรักธัญญาไม่เจ็บหรอกถ้าจะเจ็บก็คือใครเจ็บก็คือเด็ก เกย์เพราะเรารักกันอยู่
บางทีก็ ฮัลโหลพี่ย่าพี่หนิงโป๊ค่ะ
อุ๊ย ชิปชิปยังไม่เห็นรูปล่าสุดที่หนิงถ่ายกับพี่ย่าวู้แซ่บ เวลาจะขายอะไรหรือว่าจะจะปักตะกร้าอะไรมันต้องปักหรือขายของมาจากความชื่นชอบใกล้ตัวก่อน
เออ
ถูก
เราชอบอะไรเราจะพูด
จริง
ใช่เหมือนกับหนิงอ่ะชอบแบบฝรั่งเนี่ยหนิงก็จะพูดได้ว่าฝรั่งที่ดีมีสรรพคุณยังไงคนหน้าตาฝรั่งเหมาะจะเป็นแฟนหนิงยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็พูดได้
อุ๊ย
หรอถ้าเรารู้สึกว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนให้เราวิ่งไปหาก็เดี๋ยวฉันไปหาแป๊บนึงได้ป่ะ
ได้อ้าวทำไมอ่ะนี่ให้ดูเลยล่าสุดคุณ
หาใครอ่ะ
ที่อารยาเขายังชอบมันไม่ตักความเป็นธรรมนะ
แต่อย่างเดียวที่หนิงทำไม่ได้
คือ
ออกไปจากใจเธอคนนั้น
เลิศ
อ้าวสมบูรณ์ รู้สึกชอบจังเลย
พูดไม่เก่งเลยแม่พูดไม่เก่งเลย
ออกไปจากใจเธอคนนั้นคนไหน
คนนั้นแหละก็คนที่วันนี้ถามอ่ะคนนั้นแหละที่แปะรูปอยู่ข้างฝา
แล้วเราก็แอบหลงรักเด็กอะเซ
ไม่สิตอนนี้หลงรักคนมีอายุมากกว่านิดหน่อยอ่ะ
เออ
วิเอาแล้วไง ถ้าเราหลงรักแล้วถ้าเราหลงรักเพื่อนเราอ่ะมันจะเป็นอะไรไหม
เพราะว่าที่เหลืออีกสี่ห้าคนอ่ะ ก็นี่ไงปัญหาวุ่นอยู่เนี่ยแหละไม่รู้จะ มันยังแก้ไม่ได้เลยเนี่ยปัญหามันแคลกวุ่นอยู่อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ควรไง
เราก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะ
เพราะกลัวสถานะของความเป็นเพื่อนมันเสียไง
อุ๊ยทำไมเราเราเหมือน เดี๋ยวเราคุยกันดีกว่ากูขับรถไปดีไหม
ถูกป่ะ ใช่ป่ะ มันหลงรักเพื่อนอ่ะมันมันได้ไงว่ามันรักเพื่อนอ่ะแต่ว่าถ้าสถานะมันเสียวันหนึ่งอ่ะความเป็นเพื่อนมันก็จะไม่เหลือไงดังนั้นถ้าเขาเป็นเพื่อนก็ต้องให้ต้องพยายามสะกดจิตสะกดใจว่า มันเป็นได้แค่เพื่อนกันอ่ะอืม
ทำไมเราต้อง
มันมีเพลงอะไรนะของ ของพี่แคทยาอิงลิชเพลงเพลงอะไรนะไม่ใช่หลงรักเพื่อนอะลองหาที่
อย่าซื้อเวลา อย่าซื้อเวลาไม่ใช่สิ
ไม่ไม่
แม่เพลง
เพลงที่หลงรักเพื่อน
นี่เพลงของเนี่ย
มันมีสิ
เพลงเพื่อนรักอ่ะ เพื่อนรักก็หลงรักเพื่อน
เพื่อนรักฉันเป็นแค่เพื่อนรัก
พัทยาเหรอ
ไม่ใช่ที่รักจำไว้ใส่หัวใจ
ไม่ใช่
แอบรักเพื่อนสนิทปะ
ใช่ป่ะเพลงนี้ป่ะจะรักให้เจ็บอีกทำไมนี่หนิงร้องมั่วปะเนี่ยมันร้องไงนะเพลงนี้เพลงอะไรเพื่อนรักป่ะ
ได้ แต่หนูว่าไม่ หนูว่าเพลงนี้ทำไมพี่หนิงไม่เอาเพลงที่ใหม่ขึ้นมาหน่อยเช่นเพลงเพื่อนรักของอ่อมของอะไรวะ อ่ะกูลืมชื่อ
เพลงใหม่ ร้องจำเนื้อไม่ได้เอิญเอิญกิติยากรเหรอเพลงอะไรชาชาที่หนิงร้องอ่ะเพื่อนอ่ะเพลงเพื่อนอ่ะ
เอาเพราะเพลงใหม่พี่หนิงเอาเพลงเพลงใหม่คือเพลงอะไร
กดสิ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวก่อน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 เนี่ยเพลงชื่ออะไรนะเพื่อนใช่ไหมเดี๋ยวกดดิ ชาชาเพลงอะไรเธอคิดให้ฉันสิเธอต้องรู้ว่าฉันเพลงอะไร
เฮ้ยมันมีเพลงนี้อีก
เพื่อนอะไรอ่ะ
เพื่อนเท่านั้นแต่เพื่อนเท่านั้นน่ะ
ฉันเนี่ยเพลงเนี่ยเพลง เนี่ยเพื่อนเท่านั้น มันต้องหาเนื้อก่อนชื่อเพลงอะไรต้องรู้ชื่อเพลงก่อน เพื่อนอะไรเออกิติยากรเนี่ยชื่ออะไรเพลงอีชาเขียนเร็วๆช้า
ก่อน
เพื่อนรักเอิญกัลยากรมาเปิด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 มา อ่ะใครอยากฟังหนิงร้องเพลงบ้าง
เฮ้ยเอาพี่หนิงร้องเลยหนูจะฟังหนูกดอัดเลยอ่ะ
อุ้ยบ้าขอร้องนะ
ไม่ หนูต้องลิปซิงค์
หนูต้องลิปซิงค์อีกรอบเนี่ยแต่หนิงร้องเพี้ยนแน่หนิงร้องไงนะเนี่ยนะใช่ป่ะเนี่ยแหละเออนี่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 แต่มันต้องนี้ เพื่อนรักฉันเป็นแค่เพื่อนรักไม่ใช่ที่รักจำไว้ใส่หัวใจ จะรักให้เจ็บอีกทำไม จะทำอย่างไรเธอก็คง ไม่เหมือนเก่า เขียนนิดหน่อย
เลิศอ่ะ
เออเพลงนี้แหละใช่
ถูกต้องถูกที
คีย์อะไรดีล่ะ
คีย์นี้แหละดีเลยคีย์นี้พอดีกับเสียงเลย
เห็นไหม นี่แหละ ใช่เพื่อนรักฉันเป็นแค่เพื่อนรักต้องไม่ใช่ที่รักจำไว้ใส่หัวใจเข้าใจป่ะพี่แพท ถ้ามันหลุดจากความเป็นเพื่อนไปอ่ะเราก็จะเสียเพื่อนด้วยแล้วเราก็จะไม่ได้เพื่อนด้วยไงโอเคป่ะ
เราก็ต้องหาตรงกลางสิ มันคุยกันได้ไม่ใช่เหรอเราเป็นเพื่อนกันอ่ะ
ที่เป็นเพื่อนที่ได้
ก็ใช่ไงก็ทำอยู่แล้วไงทุกวันนี้ไงก็หาตรงกลางได้ไงเราก็จะไม่ข้ามเส้นเขาเขาก็อยู่ในเส้นที่เราข้ามเข้าไปได้แค่นั้นไง
แก
ตรงกลาง
แต่มันต้อง
ถ้าอยากฟัง
คืออะไร
มีความสุขไง
ถ้าทุกคนอยากฟังเรื่องนี้อย่างละเอียดวันที่สิบลงทะเบียนนะคะเพื่อไปฟังเรื่องนี้ค่ะ
ไหนแล้ว อย่าไปเล่าให้เขาฟังนะ
มันต้องมันต้องขยายเวลาของแบบ
มันไม่ได้นะพี่แบทเพราะว่าถ้าเล่าละเอียดเนี่ยมันเป็นข่าวเลยนะอะไรจากไอ้เรื่องที่คนคิดว่ามันไม่น่าจะใช่คือมันใช่ขึ้นมาทันทีเลยนะไม่
เวิร์กช็อปแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วอักษรย่อมา
ได้นะ
ได้
สิงโตพี่เบนซ์อยู่ตรงนี้ไหม
คะ
อักษรย่อ
อักษรย่อเหรอแหมพี่แพทก็รู้อยู่แล้วแหละเออ ปาหาเพลงหาเพลงแบบแอบชอบเพื่อนดีกว่ามีเพลงอะไรอีกวะแอบชอบเพื่อนเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราเพลงนี้ให้ฟังแอบชอบเพื่อนพี่หนิงต้องชอบเพลงนี้
อ่ะชื่อเพลงอะไร
เปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ใช่ป่ะขอเพียง
เออ
เธอเนี่ยเพลงเนี้ยเพลงเพื่อนรักอะ
เออ
ของพาคินสันนะ
เออ
ไปฟังไหมเนี่ย
เฮ้ยรู้จักสิ
นำเสนอสิบเพลงที่เลือก
อืมเลิศนะ
สิบเพลงที่เลือกได้
ได้
เพลงเพื่อนอะเยอะมาก
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนเพลงนี้ก็เพราะเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
เออใช่
ใช่ปะวะคนที่เพลงถูกปะวะเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
ใช่
ใช่สิ
ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรใช่ไหม
ผู้สนิทเอนโดรฟิน
ใช่ เออเพื่อนสนิทคิดเออเพื่อนสนิทเอนโดฟินมันร้องไงนะท่อนฮุกอะสิงโตแล้วท่อนนี้
เฮ้ยเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ
เอนโด เอนโดฟิน
เออไอซ์ศรัณยู
เออมันร้องไงนะ
ยิ่งเธอวางใจ ยิ่งสนิทกันมากเพียงใด ยิ่งรู้สึกว่าเหมือนไกลออกไป
ร้องไม่ได้หรอกเพลงนี้สูง
ทั้งที่อยู่ใกล้ๆเธอ
ต่อต่อต่ออีกอีกอีกเอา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 อีกต่อเลยต่อเลยพร้อม
อยากจะดีใจที่ได้เป็นคนสำคัญของเธอสุดท้ายก็ยังคงทุกข์ใจเสมอ เพราะรักเธอแค่ เดียว
โหสูงมาก
ใช่
สูงมากเออแหละช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
เพราะมาก
มีคนขอช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
แพทต้องร้องใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยพี่ต้องร้องพี่ต้องร้องไปเลยไปเลยลุยเลย
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกลกว่าเป็นเพื่อนกัน
เขารู้แล้วแต่ว่าก็ได้แค่นี้แหละอุ้ยมีคนให้จักรวาล ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย จักรวาลพี่หนิงเลยมามาให้ช่องดิฉันด้วยนะคะเลิศอ่ะ
เออแบบนี้กีตาร์ต้องมาใช่ไหม
เขารู้เขารู้ใช่ไหมแต่ว่าเขาเขาปฏิเสธเหรอ
เขาไม่ปฏิเสธแต่เรามีเส้นของเราระหว่างกันที่ทำให้เรามีความสุขกันสองคน
เลิศจะตาย เลิศ
อืมที่เราไม่ล้ำเส้นเขาเขาก็ไม่ล้ำเส้นเรา
เลิศเนาะ
เลิศแต่ก็ต้องคีปสถานะความเป็นเพื่อนเอาไว้ให้ดีที่สุดเพราะว่าเราไม่ต้องการจะเสียเพื่อนคนนี้ไป
อืม
อืมอยากฟัง
สุดท้ายก็เพื่อน
friend zone สุดท้ายก็เพื่อนกัน
เฮ้ยร้องยังไง
สรุปกลายเป็นไลฟ์แบบ Club Friday <laughs> สรุปไลฟ์เรากลายเป็นไลฟ์แบบ Club Friday ว่ะ
โอ้กลายเป็น Club Friday พี่อ้อยพี่ฉอดไปแล้วเลิศ
ใช่นี่พี่แพทพี่หนิงนะคะไม่ใช่พี่อ้อยพี่ชอตนะคะแต่เราก็เป็นคนหัวอกเดียวกันค่ะเลิกผัวเหมือนกันค่ะ
โอ้ ใช่ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าอยู่ดีก็มาแบบวันนี้คุยกันเอ้าทำไมเหมือนกันมาก
ค่ะ ใช่ชอบเพศเดียวกันเหมือนกันไหมคะ
เอ้า
เอ้า
เป็นมาก่อนค่ะ
อ่า เห็นปะล่ะ เห็นปะล่ะเออเนี่ย
แหมงงมากเลยอ่ะ
ตกลงเราเป็นอะไรกันเออ
เอออุ้ย
ตกลงเราเป็นอะไรกัน
อันนี้คือขอเขาขอเพลงหรือถาม
ฮะหนิงมักจะถามคนที่หนิงคุยด้วยว่าตกลงตอนนี้เราเป็นอะไรกัน
แต่หนูชอบความชัดเจนของพี่หนิงอะเชื่อป่ะแพทเป็นคนเหมือนชัดเจนนะแต่พอเรื่องนี้แพทไม่กล้าเลยอะแพทกลัว
ไม่ได้ ชัดเจนไปเลยลุย
แพทกลัวเขากับแพทต่างกันไปนิดนึง
ลุยเลย เขาอายุน้อยกว่าเหรอ
เท่ากัน
เท่ากันแล้วต่างกันตรงไหน ความรักเป็นสิ่งสวยงามอย่าได้กลัวดิ
กลัวจริง
ไม่ต้องกลัวถ้ามันทำถ้าเอางี้นะตราบใดถ้าสมมติว่าหนึ่งมันไม่ผิดศีลสำคัญเลยถ้าเราไม่ได้ทำผิดศีลไปแย่งผัวใครเมียใครมาหรืออะไรแล้วอยู่บนกฎเกณฑ์ของความไม่ผิดศีลไม่ต้องกลัว
เลิศ
เพราะว่ามันจะขับเคลื่อนด้วยมันมันความรักมันจะทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจใช่ป่ะเวลาเราได้รักใครสักคนเวลาเราได้คิดถึงใครเราได้ทำอะไรให้กับคนที่เรารักอ่ะมันจะขับเคลื่อนให้เรามีพลังในการที่แบบ
เออ
เวลาเราดาวๆแล้วแบบ เราเราเราจะรอดอ่ะความรักมันเป็นเรื่องฮีลใจอ่ะเออ
อันนี้จริงนะ คือเชื่อไหมว่าแบบว่าช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเดือนที่ผ่านมามันเหมือนแบบเราทำงานนะเรายังเก่งเหมือนเดิมแต่พลังในใจเราอ่ะมันเบาลงไป
มันห่อเหี่ยวแล้วเวลามันนั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆคนเดียวแล้วเวลามันหมดจากทุกอย่างบางทีน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว
ใช่ จริงเราดูเป็นคนสตรองนะแต่เวลาเราอยู่คนเดียวเนาะ
เย็นจ้ะ
อยากแอบถามพี่หนิงเพิ่มนิดนึงได้ปะ
ว่า
ความรู้สึก
เรื่องชอบ
ไม่แอบแล้วมั้ง
เรื่องอะไรเรื่องชอบคนใกล้ตัวเหรอ
เออเออมันเริ่มตอนไหนหรอแล้วแล้วแล้วใครเป็นคนเริ่มก่อนอะไรอย่างเงี้ย
มันเริ่มตอนไหนเหรอมันเริ่มเพราะว่ามันมันทำงานด้วยกันอยู่บ่อยๆไงแล้วเล่นทีเล่นทีจริงจนเราไม่รู้ว่าเฮ้ยนี่คือเล่นหรือนี่คือจริงอะ
ทำไมเราเหมือนกันขนาดนี้วะ
เพราะว่าเพราะว่าบางครั้งอ่ะเคยเคยนึกออกปะว่าโอเค มันก็คือมีบางครั้งมันอยู่กันแค่สองคนอะแต่มาหยอดอะไรเล่นๆน่ะนึกออกปะ
เออ
ซึ่งมันไม่มีคนอื่น เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทีเล่นทีจริงหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ นี่ไงเห็นไหมล่ะ
แล้วเราคนเราอ่ะเวลาเวลาที่จะเป็นอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าแบบเมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยนึกออกปะ เราก็จะรู้สึกเฮ้ยมันคือความในใจของเขาหรือเปล่าอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบ
อืม
แล้วสายตาเวลามองอ่ะชอบทำให้สายตาเราหวั่นไหวคือถ้าเป็นเพื่อนกันปกติมันจะไม่มองกันด้วยสายตาแบบนี้ไง
แล้วเราเป็นคนถามเปิดเขาเลยเหรอ
ถามก็ถามทีเล่นทีจริงกับชอบเราอ๋อเดี๋ยวถ้าเป็นของเราขึ้นมาจะรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยคือหนิงเป็นคนหยอดกลับเลยทันทีแล้วดูปฏิกิริยาว่าเฮ้ยจริงๆ ชอบเราหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เลิศอ่ะ
แล้วเราก็ต้องกลับมาถามตัวเราเองไงกรณีอย่างนี้ก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าเราอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตตลอดไปไหม ใช่ป่ะถ้าใช่วันนี้เราก็ต้องไม่ข้ามเส้นของความที่เป็นเพื่อนกับเขาเพราะว่าเรายังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตตลอดไปไงคือคนเราทุกคนมีเส้นหมดอ่ะพี่แพทก็มีเส้นถูกป่ะสมมุติเราสนิทกันน่ะแต่ไม่ตายยังไงทุกคนมีเส้น
อ่า อืม ใช่ อืม
ว่าเส้นเนี่ยคือเส้นระยะ
อืม
safe zone ของตัวเอง
อืม
ดังนั้นเวลาเราคบกับใครอ่ะเราก็ต้องไม่ข้ามเส้นนั้นไม่ว่าจะสถานะเพื่อนสถานะแฟนหรือสถานะคนร่วมงานหรือคนทำงานอย่างเงี้ยมันคือการให้เกียรติอะ
ใช่ใช่ใช่จริง
เป็น
ไม่งั้นเราจะไม่กินเส้น
ดีจิ้นใหม่หรือเปล่า
ว้าว ว้าวว้าว
หรือว่าเราจะทำแบบนั้นดี
รักเดียวใจเดียวบอกแล้วเออ